สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูกุลธิดานามสง่านะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอักษรนำ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักอักษรนำกันก่อนนะคะ อักษรนำคือพยัญชนะสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียว โดยพยัญชนะตัวแรกของคำแบ่งตามลักษณะการอ่านสองได้สองชนิด การอ่านออกเสียงร่วมกันเป็นพยางค์เดียวกัน เมื่อมีตัวหอหีบและตัวออ่างเป็นอักษรนำกล่าวคือ หนึ่ง เมื่อมีตัวหอหีบเป็นอักษรนำอักษรต่ำเดี่ยว สอง เมื่อมีตัวออ่างเป็นอักษรนำยอ มีอยู่สี่คำคือ อย่าอยู่อย่างอยาก เมื่อมีหอหีบเป็นอักษรนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่น หอหีบนำงอ เช่นคำว่า หงาย งอก เหงา หงุดหงิด หอหีบนำนอหนู เช่นคำว่า หนัก หนัง หนอง หนี หอหีบนำลอลิง เช่นคำว่า หลอน หลับ หลงไหล หลัง หอหีบนำวอแหวน เช่น หวาน หวาย หวี แหวน หอนำยอ เช่นคำว่า อยากย่าย หยิก หยุด เหยียบ หอนำมอ เช่น หมุน หมอง หมาย หมอ หอนำรอ หรูหรา เหรียญ หรอก หรือ หอนำยอ เช่น หญิง ใหญ่ ย่า การอ่านออกเสียงเป็นสองพยางค์ โดยพยางค์แรกอ่านออกเสียงเหมือนมีสระอะผสมอยู่กึ่งเสียง ส่วนพยางค์หลังอ่านตามสระที่ผสมอยู่ และการอ่านออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก พยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรสูง อ่า เช่น มีตัวอักษรสูงก็จะมีตัวขอไข่ ชอชิง ทอถุง ฝอฝา ผอผึ้ง สอเสือ สอศาลา นำอักษรต่ำเดี่ยวคือ อักษรต่ำเดี่ยวก็จะมีนอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่น คำว่า ฉลาม ฉลาม อ่านว่า ฉลาม อ่า สมอง อ่านว่า สมอง ถนน อ่านว่า ถนน อักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยว เช่น คำว่า ขยาย อ่านว่า ขยาย สนาม อ่านว่า สนาม ถวาย อ่านว่า ถวาย สนุก อ่านว่า สนุก ผลิต อ่านว่า ผลิต ต่อไปพยัญชนะตัวหน้าเป็นอักษรกลาง อักษรกลางก็คือ ก็จะมีตัวพยัญชนะกอไก่ จอจาน ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง นำด้วยอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวก็จะมีตัวนอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน เช่นคำว่า จรวด จรวด อ่านว่า จรวด องุ่น อ่านว่า องุ่น จมูก อ่านว่า จมูก ทีนี้มาฝึกอ่านเพิ่มเติมกันนะคะ ตะหวาด อ่านว่า ตะหวาด กะหนก อ่านว่า กะหนก ตลก อ่านว่า ตลก อร่อย อ่านว่า อร่อย ประหลอด อ่านว่า ประหลอด อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรียนไปแล้วเด็กๆพอที่จะเข้าใจไหมคะ อ่า อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ